เล่น X O X O X กันอ๋อดูไม่เห็น อ๋ออันนี้ นี่ นี่ นี่เอา เอา O ก่อนอ่ะ O X ใช่ไหมเอา O อ่า เอ๊ะจะเสมอหรือเปล่านะ
ใส่ฝั่งนี้เลย
อันนั้นอะไรเบอร์ O เหรอถูกแล้ว อ่ะ O อืมก็ไม่ก็ไม่แพ้ไม่ชนะ เสมอ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลบลบอันนี้ลบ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  อ่ะทำเลย อ่าเอาเอาอะไรเอาเริ่มก่อนเลย X ใช่ไหม O เออ O O อ่า เอา O ทำยังไงชนะใช่ไหมทำยังไงชนะน่าจะไม่ชนะแล้วรอบนี้ โอ้ เสมออีกแล้วกินกันไม่ลงจริงๆ เอาตรงนี้ก็ได้
แล้วจะเขียนจุได้ไงอ่ะ
เล็กวะ อ่ะอันนี้ก็ได้
ตรงที่ต้องเยอะอืม
อ่ะ ให้เริ่มก่อนเลย โอ โออ่า อืม โอ้อืมใช้พื้นที่ใช้สอยไปยาก โอ้ย
เย่ชนะละ
เอ้า ได้ด้วยเหรออย่างนี้ไม่จริงๆน้องชนะอยู่แล้วเนี่ยถ้าถ้ามังปิดตรงนี้ใช่ไหมน้องก็เรื่องนี้ได้อยู่ดีเพราะน้องเอ็กมันสองด้านแล้ว โอเคแค่นี้แหละนะฮะใครลองทำดูได้
อ๋อ ยงยงผิดสิต้องยงตรงนี้
อืมใช่ โอเค ไปลองเล่นกันได้ครับ